เจาะไปแล้วจะเป็นคีลอยด์ไหม โอกาสจะเกิดคีลอยด์นั้นมากน้อยแค่ไหน คลิปนี้มีคำตอบค่ะ คีลอยด์เนี่ยเป็นแผลเป็นชนิดหนึ่งค่ะ ที่มีลักษณะนูน บวม และสามารถขยายใหญ่ขึ้นได้ โดยความเสี่ยงของแต่ละบุคคลหลังรับการเจาะที่จะเกิดคีลอยด์เนี่ยจะไม่เท่ากันนะคะ วิธีประเมินความเสี่ยงของการเกิดคีลอยด์ทำได้ง่ายๆค่ะ โดยสังเกตรอยฉีดวัคซีนที่หัวไหล่ของเรา ถ้าหากมีรอยนูนเป็นแผลบวมแบบนี้แบบในรูปเนี่ย แสดงว่าเรามีโอกาสสูงในการที่จะเกิดคีลอยด์บริเวณอื่นของร่างกายหลังได้รับการเจาะค่ะ แต่ทั้งนี้เราก็มีวิธีการป้องกันไม่ให้เกิดคีลอยด์นะคะ โดยที่เราต้องรักษาความสะอาดของบาดแผล ห้ามให้น้ำเข้าบาดแผล และหลีกเลี่ยงมือสกปรกเนี่ยไปสัมผัสบาดแผลค่ะ และไม่ควรแคะแกะเกาบาดแผลทั้งสิ้นนะคะ เพื่อไม่ให้แผลอักเสบเกิดการขยายตัวของแผลติดเชื้อได้ หวังว่าข้อมูลนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามร้านกระบะด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กี้ด้วยเนาะ ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบาย